โอ้โห
กูอายไหมเนี่ยอายเขาไหม
จะอายอะไรอีกแล้ว
ประกาศเขารู้กันทั่วพระคุณแม่พระคุณแม่
ก็พระคุณแม่
ที่ร้องเนี่ยคันหู
เกี่ยวกับแม่พระคุณแม่ชัด
คันหูกูเคยดู YouTube
ๆพระคุณแม่
มันพระคุณแม่ยังไง
ผมถามจริงๆ
เออ
ถ้าวันนั้นแม่พี่ไม่คันหูอ่ะ
เออ
วันนี้จะมีพี่ไหม
ตะลึงตึงตังไอ้นี่
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจี๊ดจ๊าด
ครับผม
เมื่อกี้ทางซ้ายเขาฟังเพลงสนุกสนาน
ครับ
เขาอยากฟังเพลงหลวงพ่อคูณอีกรอบหนึ่ง
อยากฟังหลวงพ่อคูณอีกรอบนึง
ใช่แล้วเดี๋ยวร้องให้ฟังเลยแต่ว่าทางขวานี้
อ่ะ ทางขวา
ทางขวาทางขวา
ทางฝาเดี๋ยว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 ทางไหนนะ
ทางขวานี่เป็นผู้ใหญ่นิดนึงพี่ที่ชูมือ ฮะ ทางขวามือ
ทางฝามันคนที่ไหน ทางขวามือ
ทางขวาเขาขอคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันไผ่พงศธร
ใช่แต่ว่าตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ย
ท่านผอ
ช่วงหลังนั่นน่ะ
อ่ะ
เขาขอเพลงกินตับ
กินตับมา
แต่ไม่รู้จะร้องให้ใครก่อน
โอ้ยมันเสียเวลามันตั้งสามเพลงอ่ะ
เพราะฉะนั้น ร้องรวบไปเลย
ร้องรวบไปเลย
เพลงหลวงพ่อคูณกินตับคนบ้านเดียวกัน
มันจะบาปไปไหม
ไม่บาปจะเปลี่ยนชื่อเพลงใช่ไหม
เปลี่ยน
งั้นเปลี่ยนเป็นคนบ้านเดียวกันกินตับหลวงพ่อคูณ
บาปหนักกว่าเดิมอีกมึง
<laughs> ทำไมเล่า
บาปเหลือเกิน
เออ
ร้องเพลงสักเพลง
ได้เลย เพลงอะไรเพลงอะไร
ไหนๆตะกแตน
เฮ้ย
แต๋วออกเลยมึง
ช้าๆสักเพลง
เพลงอะไร
เจอตั๊กแตน
ไหนๆก็มาแล้ว
เพลงอะไร
หมูบ่มีสิทธิ์
หมา
ของใคร
ฮะ
ของใคร
นกแร้ง
นกแก้ว นักร้องบ้านป้ามึงชื่อนกแหลง
ของนก
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยครับ โอ้โหสุดยอด
สุดยอด
ดีมากเลย
เอ๊ะ
เดี๋ยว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  เจ๊คนที่ใส่พวงมาลัยนั่นวัยรุ่นตรงไหนวะเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
รุ่นแม่กู
โอ้ยมึงกับเขาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก
ใครร้องได้ช่วยนั่งเฉยๆไม่ต้องร้องนะฮะ
เขาจะรู้จักนกแก้วกาฬสินธุ์เหรอ
ช่วยร้องดิ
ดังจะตาย
เหรอ
เฮาเฮาฮอนฮอน ตอนเจ้าบินผ่านจนเอ็นคอสถาน เจ้าบ่เคยได้ยิน เกิดเป็นมาวัดโต
นักร้องผู้นี้นะครับ
หนึ่ง
ฮะทำไมฮะ
บุญบ่เทิงเครื่องบินมีป
เคยร้องตอนนี้ทำอัลบั้มแล้วนะ
ทำอัลีบั้มชื่ออัลบั้มอะไร
กบิน
มนรัก เฟซบุ๊ก
มนรักเฟซบุ๊ก
ไผสิอยากยา
ดูได้ตาม YouTube
YouTube
search อะไรดับเบิลยูดับเบิลยู
เคียงข้างมาวัด
ดับเบิลยู ดอทยูทูบ ดอทคอม
Google
แล้วเข้า search เลยครับบอลกับโปโลจะ
โอ
เสียงเขาดี
มีมนรัก
้
มนรัก เฟซบุ๊ก
เสียงดีมาก
หักไปซ้ำ
เสียงดี
วันนี้เจ้าซีดีมาแจกด้วย
ไป
เอามาแจกด้วยใช่ไหม
ไอ
เสียงแม่งสุดยอดยิ่งกว่าวิทย์ไฮเปอร์
โอ้โห สุดยอดไปฟังได้
คนนี้
เดี๋ยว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 
ยิ่งกว่าวิทย์ไฮเปอร์นะ
อะไร
มึงจะไปผ้าป่าขอนแก่นนะ
ก็เชียร์ไง
เออ
อะไรนะ
ก็โปรโมทให้เนี่ยคนจะได้รู้จัก
จะโปรโมท
เออ
ชอบว่างั้น
ชอบดิ
อยู่เฉยๆไม่ต้องพูดได้ไหม
ไม่ต้องพูด
มันรบกวนสมาธิ
แล้วให้ทำอะไร
ตบมือ
ตบมือ
ถ้าชอบตบมือ
ตบมืออย่างเดียว
จ้ะ
อ่าดนตรีมาดนตรีมา
พรุ่งนี้สอบด้วยนะ
มึงเดี๋ยวก็หลับกูขับกลับ พากูหลงตลอด
พรุ่งนี้ครับติดตามผลงานพวกเราได้นะครับใครอยากชมก็ไปนวนครนะฮะ
เขาจะไปกันเลย
เล่นมุกเนี้ย
ไม่ต้องพูดนะตบไม้ตบมือเอา เฮาเฮาฮอนฮอน ตอนเจ้าบินผ่าน จนเอ็นคอสถานเจ้าบ่เคยได้ยิน เกิดเป็นมา วัดต่อหนึ่ง บุญบ่ทั้งเครื่องบินมีปีกบิน ไผสิอยากยานอ้าวเคียงทางมาวัดอ้าว ไปไปไปรับจ้างตบมือในเวิร์กพอยต์กันไป
โอ้ยไอ้นี่เอาใจยากเว้ยเฮ้ย
เออ
อะไรอ่ะ
พูดก็ไม่พูดแล้วตบมืออย่างเดียว
มันรบกวนสมาธิอ่ะ
แล้วให้ทำยังไงอะ
มันมีเสียงเสียงมันดังอ่ะ
แล้วให้ทำไงไม่ให้ตบมือไม่ให้พูด
โบกไม้โบกมือ
โบกไม้โบกมืออย่างเดียว
จ้ะ
โอเคอะดนตรีมาดนตรีมา
จะร้องจบไหมเนี่ย
เอาใจมันหน่อยเอาใจมันหน่อย
โห
ได้ เป็นตลกคณะเราที่ส่งเสียให้เรียนปริญญาโท
พรุ่งนี้สอบด้วยนะ
พี่พี่ พี่พี่น้องๆเรียนป ห้า ป หกยังไม่จบมันเรียนปริญญาโทคนเดียว
กลับให้ทันนะตอนเช้าสอบนะ
ไอ้ตลกมีการศึกษา
หนังสือยังไม่ได้อ่านเลยสอบพวกนี้แล้ว ไม่ต้องตบมือโบกไม้โบกมือพอ เฮาเฮาฮอนฮอนตอนเจ้าบินผ่านจนเอ็นคอสถาน เจ้าบ่เคยได้ยิน เกิดเป็นมาวัดต่อหนึ่ง
บ้าน
บุญบ่เทิงเครื่องบิน
บอล
มีปีกบิน ไผสิอยากยา
เอ๊ะบ้าน
เคียงข้างมาวัด
บอลบอล
บ้าน
ห้ามไป
บอลบอลบอล
บ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอลเอ้ยเอ้ย
บ้านเอ้ย
จะส่งแม่พี่ขึ้นรถไฟเหรอ
ทำไมอีกวะ
โอ้ย
เอาใจยากวะ
ดูเฉยๆพอ
ไม่ต้องตบมือไม่ต้องเชียร์ไม่ต้องโบกไม้โบกมือ
อ่ะ ครับ
ดูเฉยๆภาษาอีสานว่ายังไง
ดูเฉยๆ
เบิ่งเฉยๆ
แน่
อ๋อ
ได้เหรอ
ดนตรีมาดนตรีมา
เอ้า
เฮ้ยบอกตรงนู้นด้วยให้บอกไม่ให้โบกไม้โบกมือดูเฉย
เงียบนะเงียบนะ
ดูเฉยๆได้ไหม
เฉยๆเลยนะ
จะร้องให้จบเพลง มีสมาธินะมีสมาธิ ไม่มีใครคล้องคล้องเองก็ได้
โอ้ไอ้นาดาน
เฮาเฮาหอนหอนตอนเจ้าบินผ่าน จนเอ็นคอสถาน เจ้าบ่เคยได้ยิน เกิดเป็นมาวัดโต หนึ่ง บุญบ่เทินเครื่องบินมีปีกบิน ไผเสียง เคียงข้างมาวัด หักไปซ้ำไป ให้มัน หน้าก็เหมือนคนต่างด้าวไงพี่
ไอ้นี่ทะลึ่งตึงตัง
กูไม่ดูหน้ามึง
ดูอะไร
กูดูฟันมึงฟันแม่งเหยิน
อะไร
ฟันเหยิน
หยาบคาย
หยาบคายไงมึงฟันเหยิน
เขาไม่เรียกฟันเหยิน
อ้าวเขาไม่เรียกฟันเหยินแล้วเขาเรียกอะไร
กันศาสตร์น้ำลาย
แหมพูดซะน่ารักเชียร์
เออ เฮ้ย
อะไร
ทำไม
เอาเกมสนุกสนุกมาเล่นดีกว่า
อ่ะ
มีเกมสนุกสนุกมาฝากด้วย
ชุดใหญ่เลยวันนี้
อ่ะฮะ
กติกาก็ไม่อยู่ว่า
กติกา
กติกุ้งก็มี
กติกา
กติกาไม่อยู่ว่า
ว่า
ทายคำถามไหม
อ่ะฮะ
ใครตอบผิดจะโดนตีแบบนี้
ถ้าเกิดตอบถูก
ก็จะไม่โดนแบบนี้
ผิดผิดถูกถูก
ก็จะโดนผิดผิดถูกถูก
ทายมา
ทายเลยนะ
อ่ะฮะ
น้ำอะไรเดินได้
น้ำเดินได้น้ำมีขา
น้ำตื้น
เดินได้ไงวะ
น้ำลึกกาลงปะล่ะ เอาเป็นสุภาษิตคำพังเพยมั้ง
โอ้ยผมเก่งภาษาไทยได้ถามมาจริง
จริงหรือเปล่า น้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งหลงเหลง
รับถุงยังชีพ น้ำมา
ปลากินมด
เอากระสอบทรายกั้น น้ำลด
มดกินปลา
เอากระสอบทรายกลับ วัวหาย
ล้อมคอก
แจ้งอบตเลย
บ้านกูแจ้งตำรวจว่ะ
เห็นช้างขี้
ขี้ตามช้าง
ให้รีบตัก
ตักไหม
ขี้กลางถนนไง
อ๋อมันเหม็น
ตำน้ำพริก
ละลายแม่น้ำ
เผ็ดเผ็ด ตำน้ำพริก
เผ็ดเผ็ด
หวานหวาน ตำน้ำพริก
หวานหวาน
เปรี้ยวเปรี้ยวตำน้ำพริก
เปรี้ยวเปรี้ยว
เค็มเค็มตำน้ำพริกฮะ
เดี๋ยว มีอะไรในใจกับกูวะ
ไม่มี
ไม่มีนะ
เสียวแวบเลยขับรถมาเมื่อกี้
รักกันเหมือนเดิมนะ
ครับ
โอเค
ตำน้ำพริก
เปรี้ยวเปรี้ยว
อร่อยอร่อย ตำน้ำพริก
เผ็ดเผ็ดหวานหวานเค็มเค็มเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อยอร่อย
อิ่มแล้ว
พระอะไรนั่งอย่างนี้
อ๋อพระหลวงพ่อคูณ
พระนั่งขี้ พระอะไรยืนอย่างนี้
อ๋อพระพุทธรูป
พระเหยียบก้นบุหรี่ พระอะไรยืนอย่างนี้
พระปางห้ามญาติ
พระโอเค พระอะไรมองไม่เห็น
พระปิดตา
พระแอบ พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระขี้ร้อน
พระรามหนึ่ง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามพระรามหนึ่ง
พระรามสอง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามสอง
พระรามสามพระอะไรไม่ห่มจีวร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูคิดเองเหอะ
พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพระรามสิบ
พระรามสิบเอ็ด
สร้างตอนไหน
เดี๋ยวก็สร้าง
หมาสองตัวสวนทางกันจะเกิดอะไรขึ้น
หมาต้องกัดกัน
ไม่รู้เรื่องของหมาคนไหมเกี่ยว หมาหันซ้ายทีขวาทีหมาจะขี้ทางไหน
ขี้ทางซ้าย
ขี้ทางตูด หนังหมูหนังเป็ดหนังไก่หนังอะไรดูรู้เรื่องที่สุด
หนังหมู
หนังเอ็ก
สตาร์วอลภาคไหนดูรู้เรื่องที่สุด
ภาคสอง
ภาคไทย มีเงินอยู่สิบบาท
อ่ะ
บอลยืมไปห้าบาทจะเหลือเท่าไหร่
เหลือห้าบาท
เหลือสิบบาท
ทำไม
ก็ไม่ให้ยืม มีเงินอยู่สิบบาทบอลยืมไปห้าบาทจะเหลือเท่าไหร่
เหลือสิบบาท
เหลือห้าบาท
ทำไมอีก
ก็ให้ยืมอะ
เอาก็ไม่เอาอ่ะ
อะไรอยู่ในน้ำ
ปลา
กุ้ง อะไรอยู่ในน้ำ
กุ้ง
ปลา อะไรอยู่ในน้ำ
หอย
ปู อะไรอยู่ในน้ำ
ยิ่งลักษณ์ <laughs> ปูยิ่งลักษณ์
อะไรนะ เดี๋ยวจะถีบให้ไม่เล่นการเมือง
อะไรอยู่บนเวที อำเภออะไรอยู่บนเวที
อำเภออะไรอยู่บนเวที
อ่ะหาอะไรใหม่ๆมาเล่นอ่ะ
ไม่มี
มี
อะไร
ฮะ
อะไร
หนองจอคอม
จะถีบให้
หนองจอคอม
อำเภออะไรอยู่บนเวที
หนองจอคอม อะไร
ทับกระดาษ
อำเภออะไรอยู่บนเวที
ไม่มี
มี
อะไร
แม่สายใหม่
เล่นอะไรของมึงเนี่ย เล่นอะไรของมึง
อ่ะเดี๋ยวก่อนกูคิดแป๊บนึง
เอาเอาสักที
ฮะ
เอาเอาเร็วๆ
แมวอะไร ชอบว่ายน้ำ
แมวอะไรชอบว่ายน้ำ แมวน้ำแมวน้ำ
อะอะไรนะ
แมวน้ำ
แมวกระแดะอยากเป็นปลา
ไอ้บอลไปตีเด็กคนนั้นด้วย
คนไหน
คนไหนพูดบอกแมวน้ำ
สายอะไรน้ำท่วมสูง
สายอะไรนะพุทธมณฑลสายสี่
ไม่ใช่
สายอะไร
สายไม่ได้รับ
ทำไม
เพราะมันมิดคอ
เดี๋ยวนี้เป็นภาษาไทยแล้วจอโทรศัพท์อะ
เหรอ ก็ไม่รู้
สายอะไร น้ำท่วมไม่ถึง
สายอะไรน้ำท่วมไม่ถึง
อ้าว สายอะไรนะ สายอะไรนะ สายไฟสายไฟ
อ่ะลงไปลงไป
อ้าว
บอล
อะไร
มึงเหมือน
อ่ะแล้วหนีหนีไปไหนอ่ะ
บอลเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้
อันนี้
เอาละครับ
เราเรามาเชิญอาจารย์ชาญยันหย่อนเดือ
ครับผม ตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ล่าท้าผี
อะไรนะ
ล่าท้าผี
อ่ะจะเล่นอะไรมึงเล่นมา
อ่ะฮะ เรามีผู้กล้าหนึ่งท่านครับเป็นคุณบอลกับโปโลจะออกทำภารกิจในบ้านร้างหลังนี้
ครับผมตอนนี้ผมเดินมาที่คุณลุงครับ
ครับผม
ผมรู้สึกมีพลังงานบางอย่างอยู่ในถุงยาคุณลุงครับ
ไม่ใช่พลังงานครับ
อะไรครับ
กินเหล้าขาวครับ
อะไรครับ สามบาทแน่ เขาต้องการจะสื่อสารอะไรกับผมครับ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบต้องถามอาจารย์ชาญยานหย่อน เขาว่าอะไร
เอ่อมันเป็นพลังงานบางอย่างที่ไม่สามารถสื่อสารได้
ครับ ครับผม
ฮะ
ผมมาเล่นกับเด็กดีกว่าครับ
แล้วแต่มึง
เฮ้ยดูเหมือนเด็กเขากลัวมึงนะ
อ่ะงั้น
คุณบอลครับคุณบอลครับ
งั้นผมขึ้นดีกว่าครับ
ขึ้นมา
เดินตรงไปที่โต๊ะสีชมพูครับ
อะไรนะครับ
ฮะ
โต๊ะยาวๆสีชมพูครับ
จะดีเหรอพี่
ดีครับ
พี่พี่ผมกลัวนะ
คุณต้องไปครับนี่คือภารกิจของเรา
มันมันเป็นภารกิจในเกมล่าท้าผี
โอ้โห เฮ้ยพี่พี่จะโหดไปหรือเปล่าอ่ะ
ไม่โหดครับเดินตรงไปครับที่โต๊ะสีชมพูครับ
ต้องตอแหลนิดนึงนะ
เดี๋ยวจะถีบให้
ฮะ
พี่
เข้าไปเร็วๆเร็วๆ
พี่หนูกลัวพี่ หนูกลัว
กลัวแล้วมึงไปออกรายการทำไม
ฮะ
กลัวแล้วไปออกรายการทำไม
บ้าได้ตั้งสามหมื่นไม่ออกนะ
เดิน <laughs> ไปบอกเขาทำไม
ฮะ
เดินตรงไปครับที่โต๊ะครับ
มัน มันเข้าบีบีกู
เห็นคนเสื้อชมพูไหมครับ
ฮะ
ครับคนไหนครับ
เดินตรงไปครับ
ครับครับครับเห็นแล้วพี่
ครับ
เห็นไหมครับ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่
เห็นไหม
ครับครับ
เดินเข้าไปเลยครับ
ครับ
ยกมือไหว้ครับ
สวัสดีครับ
ครับไม่ให้รางวัลตลกหรอครับ
เฮ้ย ป้า
พี่
ฮะ
ตอนนี้รู้สึกมีพลังงานบางอย่างอยู่ใต้โต๊ะเขาแล้วล่ะ
เอาเอาละครับคุณบอลรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับท่านผอ.ด้วยครับ
หนึ่งร้อยบาทนี้นะครับ
ครับผม
เก็บไว้เป็นค่าก๊าซกับกรุงเทพ
ครับ
แต่บอกก่อนว่าขามาเราเติมไปประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
หนึ่งร้อยบาทนี้นะครับที่ท่านผอ.มอบให้นะครับขอให้กลับคืนสู่ท่านผอ.หนึ่งร้อยล้านบาทเลยครับ
นะฮะ ครับ โอ้โหพี่ พี่เดี๋ยวก่อน
ทำไม
เอาร้อยล้านไปให้เราดิ
เฮ้ย ร้อยล้านอะลมๆแรงๆไอ้ร้อยหนึ่งอะใช้ได้เลย เงินหนึ่งร้อยบาทที่ท่านผอ.ให้นะครับเราจะไม่เอาไปไหนนะครับเราจะไปวัดนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวบอก
อ๋อไปทำบุญที่วัด
วัด
ไปวัดแมนยูครับเมื่อคืนเสียไปแล้ว
ตกรอบไปแล้ว
แมน ตายไปแล้วแมนยูโดนฝังแล้วมึง
อะไรเมื่อกี้มีพลังงานบางอย่างอยู่ใต้โต๊ะเหรอ
อ่ะผมบอกท่านผอ.นิดนึงนะฮะ
ครับผม
อ่าท่านผอ.ให้มาหนึ่งร้อยบาท
อ่ะฮะ
เป็นแบงค์แดงๆ
ครับ
ผมบอกผอ.ว่าผมเกิดวันเสาร์ผมชอบม่วงๆฮะ
บอลบอล พี่เกิดวันอาทิตย์เอาแบงค์แดงมา
ผอ.ผอ.บอกเมียให้มาร้อยเดียววันนี้
โอ้โห นี่เป็นเป็นเอ่อเป็นผู้ชายที่น่าเอาเยี่ยงอย่างมาก
พี่ พี่ครับ
ครับผม
พี่อย่าเพิ่งขอเงินผอ.มากเลยครับ
ทำไมครับ
รู้สึกตอนนี้มีพลังงานบางอย่างอยู่ใต้โต๊ะผอ.แล้วครับ
งั้นคุณบอลก้มดูที่ใต้โต๊ะเลยครับมีพลังงานอะไรครับ
เป็นเป็นผีใช่ไหมครับเป็นผีใช่ไหมครับ
อ๋อ ผมว่า
ลองก้มดูครับ
ผมไม่กล้าก้มครับ
ทำไมครับ
กลัวโดนตีนผอ.ครับ
เฮ้ยให้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาดีกว่าขึ้นมาขึ้นมา
ขอบขอบคุณท่านผอ.มากครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผอ.ด้วยนะครับที่มอบรางวัลให้พวกเรานะครับ เดี๋ยวอวยพรให้ท่านผอดีกว่า
อวยพรอวยพร
ขอให้ท่านผอคิดอะไรก็ได้ดังใจหวัง
อ่ะ
โอ้
ถ้าสมัครสสก็ต้องดังเพราะรูปร่างส่วนสัตว์เป็นรัฐมนตรี
อ่ะ ว้าว
ถ้าเป็นนักร้องก็จะได้รางวัลเสาอากาศเล่นกีฬาทีมชาติก็ไปสวย
ว้าว
เรื่องชกต่อยเจอแจมเป็นแชมป์มวยขอให้ท่านผอรวยกว่าท่านท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเอ่ย
เออเสียงตบมือ
จะลามไปแทนดูไว
อ่ะนะ
รู้ไหมทำไมถึงอวยพรแบบนี้
เพราะว่า
ทำไมฮะ
คราวที่แล้วไปเล่นไออยุธยา
ครับ
อวยพรอย่างเงี้ย
ให้มาเท่าไหร่
สี่ห้าร้อย
โอ้โห แล้วเมื่อกี้
วันนี้อวยพรขนาดนี้ท่านผอยังให้ร้อยเดียวอยู่เลย
น้ำใจ
น้ำใจ
เมื่อกี้พี่สุทัศน์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าอะไรนะน้ำใจ
อะไร เออ
ถามนิดนึง
ทำไม
น้ำใจเติมการ์ดรถกูได้ไหม
ก็ดีแล้ว
ที่ผายขับมาจะชนสิบล้อตาย
รีบไงรีบไง เมื่อกี้พี่สุทัศน์บอกว่า
บอกว่าครับ
แขกท่านใดที่มาร่วมงานบุญทอดทอดทอดพระป่าทอดกฐินนะ
ทอดพระป่าทอดพระป่า
ทอดพระป่าเนาะวันนี้นะ
ครับผม
อ่าดูกระเป๋าตัวสตังค์ตัวเองด้วยพอดีกระเป๋าหล่นนะครับ
โอ้ อาจจะนั่งกินกันแล้วกระเป๋าสตางค์หล่นก็เป็นได้
กินไม่ว่าเด็ดเต้นกันแบบโอ้โหแบบเต็มที่เลยอ่ะ
อ่ะ
ยิ่งวันนี้แดนเซอร์เต็มเหนียวเลยวันนี้
เออทำไมฮะ
ก็เต้นเต็มเหนียวไง
อ๋อเหรอ
อ๋ออ่ะ
เออใช่
พี่สุทัศน์บอกว่า
กูเห็นกูมาดูก่อนมึงพี่ผมมาถึงตั้งนานแล้ว
มึงก็เพิ่งรถมาลงรถกับกูเนี่ยอ่ะกระเป๋าตังค์หาย
กระเป๋าสตางค์หาย
ครับผม
ให้มาเอาได้ที่หลังเวที
อ่ะกระเป๋าตังค์
แต่ไม่บอกว่าข้างในมีเงินเท่าไหร่
ครับผมครับ
อ่าเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ
เป็นกระเป๋ากระเป๋าสตางค์ไง เดี๋ยว
ฮะ ทำไมฮะก็กระเป๋าสตางค์ไงพี่สุทัศน์เก็บได้
อยากเห็นหน้าคนพกกระเป๋าตังค์นี่วะ
สงสัยผอ
โอ้พอพกกระเป๋าขนาดนี้เมียให้มาร้อยเดียว
อ่ะก็เล็กๆน้อยๆกับพวกเราทีมงานตลกน้องใหม่
เล็กเล็กเล็กน้อยเหรอ
เล็กน้อย
กูว่าเยอะเลยเนี่ย
ก็ด้านในสมกับที่เขานั่งรอดูเรา
อ่า ให้ไฮเทคลาดีกว่า
เออให้เทคลา
ครับครับครับ
ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย
ลาดีดีโดน ไม่โดนปาก
อะไรดีๆอ่ะ
เออ
เสสังมังคลายาจารย์
โอ้ยให้ลาแขกไม่ได้ให้ลาข้าวพระบอลลาดีกว่าบอลลาบอลลา
อะไร
บนลานะ
อ่ะอ่ะ
อ่ะทุกคนว่าตามผมนะผมด้วย
ว่าตามนะ
ครับผมพนมมือด้วย
พนมมืออ่า
สำหรับวันนี้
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 พวกเราทีมงานร็อคกะล่อน
พวกเราทีมงานร็อคกะล่อน
ก็ต้องขอขอบคุณ
ก็ต้องขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ท่านผอ.
ท่านผอ.
ท่านผอ
แล้วก็คุณคุณสุทัศน์
คุณสุทัศน์
แล้วก็แขกทุกๆท่าน
และแขกทุกๆท่าน
แขกทุกท่าน
ที่มาชมมาเชียร์พวกเรา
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 พวกเราทั้งหลาย
พวกเราทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
เดี๋ยว จะถวายอุทิศส่วนกุศลให้พ่อมึงไง
พ่ออยู่พิจิตร
อ่ะ
ลาลา
ลาจริงๆ
ครับ
ลาจริง
เล็กๆน้อยๆกับพวกเราทีมงาน
ไม่ฝากฝากผลงานฝากผลฝากผลงาน
ฮะ อ่ะฝากเลยให้ฝากผล
ฝาก
ฝาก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 ให้
งานก่อน
ฝากฝากนี่นะครับน้องผมนะครับ
แต่ ครับผม
ตอนนี้กำลังทำอัลบั้มมนต์รัก Facebook
ครับครับ
search ดูได้ใน YouTube นะครับท่านผอครับฝากน้องด้วยนะครับ
ฮะฮะ ครับครับ
YouTube นะครับ
ครับ
มนต์รัก Facebook นะครับพี่สุทัศน์ครับ
มาม่า มาม่าปลากระป๋องมาม่าปลา
มาม่าปากกระป๋องนะครับฝากด้วยนะครับพี่ไอบอลไปไปอยู่กับเขา
อีกเพลงหนึ่งอีกเพลง ฮะ
มาม่ามาม่าปลากระป๋องเฮ้ย
กูฝากแล้ว
มาม่าปลากระป๋องนี่ได้อิทธิพลจากการอดอยากที่กรุงเทพน้ำท่วม
ครับผม
แล้วก็ฝากช่องทีวีพวกเรา
ครับผม
เป็นรายการทีวีออนไลน์
ครับ
ครับ
ร็อคกะล่อนออนทัวร์
ฮะ
ครับผมไป search ใน YouTube ได้เลย
ออฟ
ร็อคกะล่อนทีวี ครับผม
เออ on tour ก็เป็นรายการไง
อ่า
ครับผมเอ้า
อะไรอะไรอะไร
อ่ะ
ลา
เร็วๆไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ก็ก็จริงๆก็เล็กๆน้อยๆกับพวกเราทีมงานตลกคณะร็อคกะล่อน
ครับผม
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่มาช้าไป นิดนึง
ไม่
ครับ
เนาะ
นิดอะเยอะเลยแหละ
ติดติดติดน้ำ
ก็นั่นแหละ
ติดน้ำท่วมอยู่ดอนเมือง
<laughs> ไม่ใช่ไม่อยากอ้างว่าคือรถมันรถมัน
รถมันเยอะจริงๆครับแล้วมันถนนสอง
มันวิ่งได้ไม่เต็มที่นะครับ
มันถนนสองเลนแล้วก็สิบล้อเยอะมาก
ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านแบบว่าร่ำรวยอย่างที่บอกไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ครับผม
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าจนอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้มั่งมีสีสุขคำใดวาจาใดอาจจะไม่สุภาพอาจจะร่วงเกินด้วยกิริยาและท่าทางก็ขออภัยด้วยเพราะว่า
ครับผม
ครับผม
มันเป็นนิสัยของพวกเรา
ใช่ถูกต้อง
โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ